พลกระทำดีนะครับ ยี่สิบเอ็ด ปีจากเชียงใหม่ หัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับคุณบุญสิทธิ์ เมฆสวรรค์บำรุงนะครับ ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบุญลานามวยไทยที่จังหวัดเชียงใหม่นักชกในดวงใจนี่ดาวดังจอมบูก็คือเจริญสุขบุญลานามวยไทย สามสิบ ครั้งชนะ สิบเก้า แล้วก็แพ้ สิบเอ็ด ครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับล้านกล้าเกียรติชัยยุทธนายซากาลียะยูโซะ ยี่สิบสอง ปีจากปัตตานี หัวหน้าคณะครับท่านนายกวีรยุทธ์มะสะอะมีพี่ฉิวซาบ้าย้อยนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็มีท่านผู้ใหญ่ลงยะรังให้การสนับสนุนครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสนามมวยเมืองจนะนะครับนักชกในดวงใจนี่โคตรมวยสารคามครับแสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม สี่สิบ ครั้งชนะ ยี่สิบแปด แล้วก็แพ้ สิบสอง ครั้งครับ นี่ครับ มหาอาจารย์ลพินสอบเหล็กบอกว่ามาออก ทู for you นี่ครับศึกเพชรยินดีด้วยครับมามันต้องเดือดมันต้องเน้นครับไม่ต้องดูชั้นดูเชิงกันเยอะ อันนี้ต้องขอบคุณด้วยครับกับทาง ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ขอบคุณ ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจ ห้า ดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอก บริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบคุณ จี เอส วี มวยไทยครับพร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินโอ้โหนี่ครับ มา คู่เอกที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นี่โอ้โหแฟนๆนี่ยังมายังวิเคราะห์กันไม่จบไม่สิ้นเลยนะครับอือหือแต่ว่าตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่ที่ห้าของการถ่ายทอดสดแล้วนะครับ ไฟแดงเจริญดวงบุญลานามวยไทยครับเชียงใหม่ ส่วนน้ำเงินครับล้านกล้าเกียรติชัยยุทธครับนี่ดาวดังของปัตตานี เดี๋ยวต้องดูครับสิงห์เหนือเสือใต้ขยับขยับมานี่ครับมาทักทายช่วงล่างเคาะบนไปก่อนเจริญดวง นี่ครับมาวันนี้ต้องขอบพระคุณด้วยนะครับกับทางทีมงานของ ทู ฟอร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วครับทำให้เราได้รับชมบรรยากาศของมวยไทยห้ายกแบบสนุกเลยครับถึงห้าคู่ด้วยกัน นี่แหละครับนี่เป็นคู่ที่ห้านะครับของการถ่ายทอดสด เดี๋ยวต้องดูครับ ขยับเดิน นี่ครับ มาสายหน้าคนละแข้ง มาก็ถือว่าเป็น อ่ะหมด ชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุชชงนะครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดและต้องขอบคุณด้วยกับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับวันนี้ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายน้ำจิ้มดาบลันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยรวมถึงคุณจิ้นเจเจครับคุณจิ้นเจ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 ปอซาวน่าและร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นครับขอบพระคุณคุณจิ้นเจเจด้วยครับ
ตามกันต่อนะครับในยกที่สองครับ ยังคุยถึงคู่เอกไม่จบเลยนะครับคิวทองกับสิงห์ดำครับโอ้โหเหลือเชื่อครับ สามยกครึ่งนี่สิงห์ดำไปก่อนไกลเลยครับ แต่คิวทองก็มาเร่งเร่งเร่งจนผ่านเลยครับก็ชื่นชมนักมวยทั้งคู่นะครับทั้งคิวทองแล้วก็สิงห์ดำ สิงห์ดำก็เรื้อสังเวียนไปเกือบเกือบห้าเดือนนะครับเลยทำให้ในช่วงไปปลายยกสี่ยกห้าอาจจะมีแผ่วนิดหนึ่งเชื่อว่าได้ถ้าเคลื่อนไหวร่างกายต่อเนื่องเนี่ยในพิกัดประมาณสักรุ่นแบนตัมเวทนี่เจอได้หมดแหละครับสำหรับสิงห์ดำ
ส่วนคิวทองเองก็แหมไฟนี้บอกว่าซ้อมซ้อมแล้วมีสะดุดนะครับทำให้เรี่ยวแรงต้นๆนี่ดูไม่ค่อยกระชุ่มกระชวยเท่าไหร่ครับแต่ว่าเหลือเชื่อครับแหม หลังเกมสัมภาษณ์บอกไม่มีอัดฉีดนะ
ไม่มีสักบาทเลยครับ
<laughs> ไม่น่าเชื่อนะ
โอ้โห เราก็นึกว่า
เออ
ต้องมีถึง สามสี่ แสนแหละครับ
นั่นน่ะสิ
ล็อกถล่มแบบนี้ต้องมีครับ
อ่าคู่นี้จบยกไหนครับคู่หกพันมือรอแล้วนะครับ <laughs> อ้าวยกสองอีกแล้วยกสองอีกแล้วครับ จ้องแล้วจ้องแล้ว
มาอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับมาอย่างที่คุณเอกว่าไว้หรือเปล่ายกสองจะมีเหตุอะไรหรือเปล่าครับอือหือดู อ่าย้ำรางวัลจากแอนตาซินเหมือนเดิมแล้วครับเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยแอนตาซินมีรางวัลมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางนี้รับไปถึง สามหมื่น บาทด้วยกัน และนักชกที่มีแผลแตกครับแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันนะครับต้องขอบคุณแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมโดยท่านนายห้างวินัยวีระพุชชงนะครับผู้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เหลืออีกสี่สิบวินะครับในช่วงยกที่สองครับ วันนี้ สี่คู่ทางหน้าจอช่อง True for You ของเราจบไปแบบสนุกเร้าใจเลยนะครับ แฟนมวยก็ได้ดูกันเต็มอิ่มแล้วครับคู่นี้กรรมการรพินสอบเหล็กชี้ขาดนะครับ ให้คะแนนมีกฤษณะบุญญาเศรษฐ์อาสาตราสุภาสัยแล้วก็ชนินเทพสุพรรณครับ มีโอกาสไม่ครบยกนะครับทั้งคู่ก็ถือว่าเป็นนักชกที่ใจถึงเลยครับมีจังหวะกล้าแลกเหมือนกันครับพี่เอก
พยายามเดินเข้าหาครับประเคนของหนักแล้วครับตามสไตล์ครับเจริญดวง ลูกศิษย์ของ บุญลนามวยไทยครับ หมดยกที่สองครับ
ตราแปรงสีฟันคู่เครื่องดื่ม จี เอส จี ตาสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่มโสม โอ ที ดี เพราะมีซิงค์แอลคาเนทีนและโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทเหล่านี้ต้องขอบคุณครับเพชรยินดีอาคาเดมี่สาสกุลยิมอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่อุปกรณ์มวยไฟเตอร์น้ำจิ้มดาบลันสารคามและคุณจิ้นเจเจครับเจเจปอสาวหน้าและร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นขอขอบพระคุณครับ
อ่ะตามกันต่อนะครับคู่ที่สามเสียจังหวะล้มลงไปครับยี่ห้อของบุญลานามวยไทยนี่แฟนมวยชื่นชอบครับเอาแข้งขวาหลุดไปครับ ส่วนน้ำเงินล้านกล้าเกียรติชัยยุทธก็อยู่ในแคมป์อยู่ในเครือของพี่ฉิวสบายย้อยอ่าหิ้วแล้วขึ้นคอเอาล็อกกลับมาต่างฝ่ายต่างมัดต่างฝ่ายต่างล็อกครับ
อ่ะ หนัวเนียกันไปครับอารมณ์รันพันตูกันไปครับเสียบมาเสียบคืน เดินเข้าไปครับเจอถีบไว้ก่อนครับ พยายามเจาะล่างลูกศิษย์ของอาจารย์บุญเลยครับบุญนำเกียรติบุษบาครับบุญลานนามวยไทยขวาเตะเจาะไปเตะเจาะไปอ่า แข้งซ้ายของล้านกล้าครับ เตะขวาเจาะล่างมาครับหมัดหนึ่งสอง เจริญดวง
โอ้โหนี่ครับ มา โอ้โห มามันผ่านยกสองไปแล้วแต่ว่ายกสามนี่มาทำท่าทำท่าโอ้โห ว่าเน้นเน้นใหญ่เลยครับไฟแดงเจริญดวงโอ้โหแต่ว่าดูครับแม่พอในจับได้แล้วน่ากลัวเช่นกันครับเจ้าล้านกล้านี่ครับสิงห์เหนือเสือใต้เชียงใหม่เจอกับปัตตานีคุณออส
อ่ะใกล้เคียงครับไม่รู้ว่าหมูหรือจ่าครับวัดดวงทยนเหรียญก็หัวก้อยแหละครับอ่าอาจจะออกหน้ากลางก็ได้นะครับหมัดขวาจิ้มไปครับเจริญดวงเจาะล่างอ่ามัดต่างคนต่างมัด ล้านกล้าอ่าตีได้ไหมอ่ามัดโอ้ยเหลี่ยมนี้จับจับหน้ากลัวแทงเข่าขวาเข้าไปครับ
โอ้จังหวะแทงดูได้น้ำได้เนื้อนะครับล้านกล้าครับ แต่วงนอกครับพยายามอาศัยลูกหนักพยายามอาศัยลูกเจาะเจาะล่างแล้วครับเจริญดวงครับแต่ความแม่นยำนี่แหละครับ น่าสนใจตรงความแม่นยำนี่แหละครับ ถ้าเจาะแม่นๆแล้วก็เอาหมัดไม่โดนครับโดนกระซวกเข่ามาอีกครับเด้งคืน มัดมัดหมุนหมุนหาจังหวะครับแทงซ้ายไปขึ้นคอเอาต่างคนต่างจะขึ้นคอแล้วครับสอดในเอาสอดคืนดิเอา <laughs> ขึ้นคอได้ตีขวาครับล้านกล้าแยกก่อนครับ
อาจารย์ละพินแกแยกออกมา โอ้โหถีบล้มก้นจำเบ้าเลยไม่เป็นไรครับขึ้นมาว่ากันต่อนี่แหละครับ ว่า ชักเครื่องติดแล้วครับไฟน้ำเงิน ในคออยู่ไหนคออยู่ไหนเจริญดวง แต่ก่อนจะถึงตัวครับเจริญดวงนี่แกอาวุธเยอะครับหมดยกที่สามพักกันก่อน คุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ดูแลแล้วก็บริหารงานอยู่ครับขอบคุณสาสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลองสี่มีคุณหนึ่งฉัตรชัยสาสกุลครับดูแลบริหารงานอยู่นะครับแล้วก็สอนให้ด้วยตัวเองเลยครับที่สาสกุลยิมขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายโอ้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 ยมาช่วงล่างช่วงล่างมาล้านกล้าช่วงล่างชักจะสะดุดครับ
โอ้ขาซ้ายครับขาซ้ายไม่ดีแล้วครับ โอ้โหวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับศึกเพชรยินดีของเราอ่าเจริญดวงแม่ได้ทีได้ทีแกถล่มชุดใหญ่เหมือนกันครับ
อ้าวสอยต่อสอยต่อครับช่วงล่างนั่นแหละ อ่าวงในครับวงในเตะไม่ได้ก็เอาเอาเอาเข่าเจาะเข้าไปเอาเอาเอาเจาะเข้าไปจักรจี้ไหมจักรจี้หรือเปล่าจักรจี้หรือเปล่ามีศอกด้วยครับ เจาะหรือเปล่าครับเจอถีบไว้ก่อนครับเจริญดวงครับอ้าวติดตัวแล้วอยู่นอกโดนขาครับติดตัวดีกว่าครับ ล้านกล้า
อ้าวอ้าวนี่ครับ มา ยกเข้าไปล้านกล้าโอ้โหเจริญดวงแม่แกจะแทงหน้าขาซ้ายเลยครับโอ้โหดูอ่ะ ว่าสถานการณ์ยังไงครับโอ้โหแต่ว่าดูยังแก้เกมได้ดีนะครับฝ่ายน้ำเงิน
อ่าถูกคู่จริงๆครับ โอ้โหคู่นี้นี่ใครประกบครับ พี่นัทเพชรยินดีเสียเหนาเสียโบ๊ทในหัวมิดอ้าวอ้าวตอนนี้ได้ได้ทีเอาคืนแล้วได้ทีเอาคืนอ่าเสียบตั้งกำแพงไว้เลยครับไม่รู้จะออกหน้าไหนครับ
โอ้ไปได้ขาเขาแต่ตัวเองโดนท้องก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับเจริญดวงหมัดซ้ายไปครับ ล้านกล้าบอกขอวงในดีกว่าครับเสียบไม่เสียบยกไม่ยกแทงซ้ายเข้าไปก่อนครับ ล็อกไว้ล็อกไว้แทงไว้อ้าวแยกแยก
โอ้โห มาอย่าให้น้ำเงินแกเกาะได้เลยครับเกาะได้แล้วน่ากลัวครับอ้าวนี่ก็โอ้ยยัดเข้าไป มา โดนเข่าไปก็ทำท่าชะงักชะงักไปเหมือนกันครับแดงนี่แหละครับโอ้โหศึกเพชรยินดีแม่ทายยากจริงๆครับคุณน็อต
ผู้โดยสารแดงบอกว่าเตะขาอย่างเดียวผู้โดยสารแดงบอกเตะขาอย่างเดียวผู้โดยสารน้ำเงินบอกเกาะในอย่างเดียวครับอ้าวติดตัวถ้าติดตัวนี่จะเป็นเกมของอ้าวน้ำเงินอ้าวถ้าอยู่ห่างขาโอ้แม่ ถีบทำลายจังหวะไปครับ
เอาเจาะไปครับเจาะไปเจาะไปอีกเออเอา อ่าในในในไม่เอาครับในไม่เอาพยายามจะผลักแต่ออกออกไม่ได้ก็ตีแล้วกันอ่า <laughs> อ่าเอาเดี๋ยวดูครับ เจาะล่างไป เจาะล่างไปอีกเอาจับคอได้พยายามเล่นวงในเสียบเข่าครับ โอ้โหคู่นี้ครับแหม ช่วงล่างของใคร วงในของใครครับ
โอ้โห ดูครับ มานี่ยกสี่โอ้โหสถานการณ์นี่มาไปได้ทุกหน้าอ้าวนี่ครับมาเช็คช่วงล่างอีกแล้วเช็คช่วงล่างอีกแล้วโอ้โห หมดยกที่สี่ เมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอร์คขอขอบพระคุณครับ
อ่ะตามกันต่อนะครับยกนี้ยกสุดท้ายนะครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของวันเลยครับอ่ะมามาเวลายังเหลือนี่โอกาสยังเปิดให้กับทั้งคู่ครับ
อ้าวเดี๋ยวดูครับ อ่าคู่นี้ มีพลิกแสบๆอีกหรือเปล่าครับ เห็นความแรงก็ล็อกคอไว้ก่อนเลยครับ เพชร ล้านกล้าพยายามล็อกไว้ก่อนครับ ส่วนเจริญดวงเนี่ยครับลุยเข้าไปครับ ลุยเข้าไปครับเจอถีบไว้เล็งแล้วเอาหมัดซ้าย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 หมดลำตัวมาอีกแล้วเสียบเข้าไป
โอ้ย
โอ้เอาละครับยังได้เสียวได้บิดกันต่อนะครับ
โอ้โหเอาล่ะสิมาอาจจะเกิดเหตุอะไรหรือเปล่าครับ มามวยเข่ามวยบูแต่ว่ามาตั้งรับตั้งรับแล้วรับอยู่ไหมรับอยู่ไหมคุมอยู่ไหมครับล้านกล้าโอ้โหมาเริ่มเริ่มเริ่มทำได้ดีขึ้นมาพอสมควรเลยครับไฟแดง
เชื่อว่าไม่ได้จบแค่ภาคนี้ภาคเดียวแน่นอนครับเจริญดวงบุรณามวยไทยกับล้านกล้าเกียรติชัยยุทธครับโอ้ยังมองไม่ออกเอาซ้ายเตะเข้าไปอ่ะนายนายตีได้ไหมกรรมการรพินแยกครับ
ผู้โดยสารมุมแดงบอกหมัดครับต่อยท้องต่อยหน้าครับเจริญดวง ในไม่เอาครับแยกออกมาครับ อ่า ค่อยๆขยับเข้าไปเลยครับโอ้
โอ้ย
ยเอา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 ยังไงยังไงเจ้าพ่อคุณลุนช่องมาแล้วนะบัตรเมื่อกี้มาแล้วนะอ่า
โอ้ยโอ้ยมาโปรโมเตอร์โบ๊ทโปรโมเตอร์โบ๊ทแม่ทำแฟนๆใจสั่นๆสองคู่ติดเลยหรือเปล่าเนี่ยครับแม่คู่เอกนี่แม่สั่นไปแล้วดูคู่นี้คู่นี้คุณออส
โอ้โหเกือบนับเลยนะครับ ว่าถ้าลุกช้ากรรมการนับได้เลยครับ โอ้โปรโมเตอร์โปรโมเตอร์โบสครับเอ้าอยู่อียิปต์แต่ว่ามามันมาถึงนี่เลยครับเอาขวางไว้ขวางไว้ศอกศอกคืนไปครับว่าจะออกหน้าไหนครับอีกสี่สิบวิสุดท้ายครับ
โอ้ยกองเชียร์ล้านกล้าบอกกอดแน่นๆส่วนกองเชียร์เจริญดวงบอกหมัดไอ้หนองหมัด หมัดมาเลยหมัดมาเลยครับ เออเอาเสียบได้เสียบไปก่อนครับ โอ้ ปั่นป่วนครับปั่นป่วนยันหยดสุดท้ายครับ อ่า สถานการณ์กลับมาขึ้นนำแล้วด้วยนะครับแหม แต่ว่านี่ครับยังพยายามเดินพยายามสอยเข้าไปครับโอ้โห อุตลุดนี่เหลือเกินเลยครับ ตอนนี้ก็นับเวลาเขาดาวกันแล้วล่ะครับ สี่ สาม สอง อ่าหมดยกสุดท้ายครับ
ชนะคะแนนเจริญดวงบุญลานามวยไทยแบบสนุกสุดๆเลยครับ เชื่อว่าเดี๋ยวต้องมีภาคที่สอง